สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอาบีบีไปไหนล่ะ ตัดจะลูก
ตัดใจ
โหทำไมป้ายแบบว่า
ไม่รู้ อะไรวะ
ทำไมป้ายแบบลุมลำลุมลำอย่างนี้นะคะป้ายเยอะมากให้ลูกค้าที่จะดูรีวิวเข้ามาดูลูกสวยมากเลยค่ะตัวนี้เป็นเกงสามส่วนสี่ส่วนนะคะทำไมถึงต้องรีวิวในเมื่อบอกว่าอยากจะจบไลฟ์แล้วไม่ค่ะมีลูกค้าหลายท่านรอดูอยู่นะคะก็เลยเอามาไลฟ์ให้ดูสักนิดนึงนะคะ จากโอ้โหสวยมากแล้วเป็นพับด้วยนะคะเป็นพับเป็นแพรด้วยนะคะเดี๋ยวมา เนี่ยค่ะเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้ no
เป็นพับแบบนี้นี่ค่ะ แล้วก็ป้ายเยอะมากนี่ค่ะเป็นพับแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ
แม่อะไรอยู
สวยมาก
่
เป็นพับเลยค่ะ นี่ก็เป็นพับอ่ามาเป็นพับก่อนเป็นกางเกงนะคะเป็นกางเกงผสมยีนด้วยนะคะอู้ผ้าฝ้ายนู่น ผ้าฝ้ายผ้าลินินนี่ไง
อืม วิเลิศ
ป้ายเยอะมากลูกค้าค่ะเนี่ยดู
มันชอบ
ป้ายเยอะมากเลยค่ะเนี่ยดูมีแต่ป้ายนะจ๊ะนี่ก็ป้ายจ้ะ เนี่ยค่ะงานโละป้ายมาเลยนะคะ โละเอามาเลยโอ้โหสวยมาก
เอาเลย
โละเอามาเลยจ้ะโละเอาเลทมาเลย เตยเตยมาหาแม่หน่อยแม่คิดถึง
นางโทรมาแหละเมื่อกี้
เต ย
มันบอกแม่ไรอยู่เดี๋ยวพี่ไปดูก่อนนะ
ไม่ให้มันไปเจอที่ร้านเลย
ไม่เข้ามาดูไลฟ์ก่อนเขาป่ะ
เอาเหรอโอเคสวยมาก
โอ้เตย
ผ้าลินินก็เพียบอืม อืม ผ้าลินินผ้าฝ้ายเพียบเลยค่ะเพียบเลยอะ รีวิวให้ดูครึ่งหนึ่งก่อนนะคะลูกค้าขากางเกงคือสวยมากคืองานดีดีงามมากนะคะสำหรับสมาชิกนะคะที่ติดตามpikในช่องทาง YouTube นะคะลูกค้าสนใจกระสอบแบบไหนยังไงนะคะแคปหน้าจอตัวนี้ค่ะส่ง inbox ได้เลยนะคะงานตัวนี้สวยค่ะงานตัวนี้อยู่ที่สี่สิบห้ากิโลจ้าสี่สิบห้ากิโลอยู่ที่จำนวนประมาณนะคะลุง เท่าไหร่ลุงประมาณ
อันนี้บ่
จ้ะ
อันนี้ร้อยร้อยหกสิบหรืออะไรเนี่ย
ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบชิ้นจ้ะ หนึ่งร้อยหกสิบขึ้นไปลูกค้าค่ะโอ้โหได้เยอะมาก ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบตัวขึ้นไปนะคะ
วัน
บอกหลายรอบแต่ไม่เคยจำเลยค่ะ
ลิซ่า ลิซ่ามันร้อยร้อยยี่สิบ
เนี่ยสวยมากตัวนี้ได้เยอะค่ะนะคะเป็นมิกผสมยีนมันจะได้น้อยตรงที่ว่ายีนมันผสมเยอะได้เลยอันนี้มือหนึ่ง มือหนึ่งสวยมาก หวัดดีจ้าลูกค้าค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะเนี่ยสวยมากเลย ค่ะ สวยมากๆเลยเดี๋ยวตัวนี้ทำรีวิวทิ้งไว้จ้ะตัวนี้ผ้าฝ้ายปิวผ้าฝ้ายค่ะผ้าฝ้ายนะคะผ้าฝ้ายจ้ะ เนี่ยดูอันนี้ก็สวย
อืม
อันนี้ก็สวย เนี่ยค่ะสวยๆเลยค่ะนะคะกางเกงสามส่วนสี่ส่วนสุภาพสตรีจ้ะจริงๆอ่ะมันไม่ใช่สุภาพสตรีอย่างเดียวหรอกลูกค้าผู้ชายก็ใส่ได้หรอก นะคะผู้ชายก็ใส่ได้สามส่วนสี่ส่วนดูป้ายนะรวยลืมๆเลย ป้ายเยอะมากเลยค่ะลูกค้าค่ะป้ายเยอะมากเลยดู เนี่ยผู้ชายก็ใส่ได้ดูสวยมากเลย งานเขาเป็นแบบงานค่อนข้างจะเกรด A A บวกๆนะลูกค้านะเขาก็เลยแบบว่า พับมาดีดี ค่ะมาเป็นแผ่นมาเป็นแพรเลยลูกค้า
ตัวนี้เนาะ หอดสองร้อยบ่เลยนะ
สวยจริงๆสวยมากเลยอ่ะนุ่นสวยจริงๆเนี่ย
สวยมากค่ะงานใหม่ด้วย
สวยมากลูกค้าสวยมากงานใหม่มากเลยค่ะ
เอาไปรีดนะคะ
นะคะมา สวยมากค่ะ ตัวนี้ค่ะนะคะกระสอบนี้เป็นงาน A บวกค่ะลูกค้าค่ะราคาอาจจะสูงนิดนึงแต่สวยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะกระสอบนี้ค่ะราคาปกตินะคะอยู่ที่ราคา สามพันห้าร้อย นะคะวันนี้ลดให้ที่ทุกกระสอบที่ราคา สองพันเก้าร้อย บาทจ้ะสำหรับสมาชิกนะคะที่ดูใน YouTube แคปหน้าจอจาก YouTube เข้ามาซื้อที่นะเพจได้เลยนะคะเดี๋ยวปิ๊กจะส่งลิงก์ไว้ให้นะคะ นะสวยมาก เนี่ยดูก่อนสวยมากคือสวยจริงๆงานคือดีดีงามมาก นะคะกระสอบหนึ่งน่ะตีเฉลี่ยแล้วนะคะคุณขายแค่ไม่กี่ตัวคุณได้ทุนได้กำไรแล้วขายแค่ประมาณสักอ่าไม่ถึงหกสิบตัวคือได้ทุนแล้วนะคุณ อันนี้คืองานดีมากอันนี้ผ้าฝ้ายผ้าฝ้าย อันนี้ผ้าฝ้ายสวย เนี่ยค่ะสวยมาก เนี่ยค่ะ สวยเลยค่ะใครสนใจแคปหน้าจอส่ง inbox ได้นะคะรีวิวตัวนี้ว่างอยู่จากพอดีว่ามีลูกค้าสอบถามเข้ามานะคะในช่องทาง YouTube พี่ปิ๊กก็เลยแบบโอเคนานแล้วไม่ได้ทำรีวิวตัวนี้นะคะก็เลยมาทำรีวิวให้ลูกค้าดูเลยค่ะ นะคะเพื่อจะง่ายในการประกอบการตัดสินใจของลูกค้าด้วยนะคะ เนี่ยค่ะสวยมาก ค่ะชอบตัวไหน นะคะสนใจตัวไหนนะคะอยากจะทราบรายละเอียดสินค้าตัวไหนนะคะสอบถามทีมงานแอดมินได้นะคะ โอ้โหสวยมาก สวยจริงๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะของเขาดีจริงๆค่ะ อืม แคปหน้าจอส่ง inbox ได้เลยนะคะอันนี้อันนี้ตั้งที่หนึ่ง มาอันนี้ตั้งที่สอง เนี่ยค่ะป้าย ป้ายแบบ ลึบสมาลัมมากอะไรป้ายตั้งที่สอง เนี่ยค่ะ ตั้งที่สองมาแล้ว ยีนก็ยีนสวยสวยลูกค้าดูก่อนโอ้โหป้ายนี่อะไรคะนี่ โอ้โหสวยมาก ตั้งที่สองมารีวิวให้นิดนึงนะคะนะคะสนใจสอบถามนะคะ สอบถามข้อมูลเข้ามากันได้นะคะ นี่เลยค่ะกางเกงค่ะเป็น mix mix กางเกงยีนนะคะ ผ้านะคะผ้ากับยีนผสมกันลูกค้า จ้ะ ตามนี้เลยนะคะ คืองานมันสวยลูกค้าสรุป อันนี้โอนาวี โอนาวีนะคะ ตามนี้ค่ะ ใครสนใจนะคะ กระสอบรีวิวตัวนี้ว่างอยู่ค่ะ แคปหน้าจอสอบถามส่งข้อมูลเข้ามาได้นะคะ สอบถามเข้ามาได้ค่ะสำหรับตัวนี้ค่ะ ราคา สองพัน สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย
สองพันเก้า
สองพันเก้าร้อย บาทจากใครสนใจแคปหน้าจอส่ง inbox ได้เลยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ